ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อเลยสำหรับตัว
ครับผม
SAPPE นะครับ
<chuckles>
บอกแบบนี้ก่อนค่ะว่าระยะสั้นเนอะในไตรมาส 4 นะคะเดี๋ยวงบเขาน่าจะออกมาวันที่ 25 กุมภานะคะกำไรในไตรมาส 4 ยังไม่ดีค่ะนะคะแต่เป็นสิ่งที่แต่คิดว่าตลาดน่าจะคิดกันไว้อยู่แล้วคือคาดกันไว้อยู่แล้วนะคะแต่ก็ทำกำไรในไตรมาส 4 ไว้ 166 ล้านค่ะ Q on Q จะลดลงประมาณ 10% Year on Year ลดลง 12% นะคะก็ 1 เป็น low season อยู่แล้ว 2 ต่างประเทศโดยทุก region เลยถ้าหลักๆของ SAPPE นะเราก็จะดูเอเชียนะคะจะมีอินโดนีเซียเกาหลีฟิลิปปินส์แล้วเราก็จะดูยุโรปค่ะดูอเมริกาดูตะวันออกกลางแล้วก็จะเป็นของในประเทศนะคะในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ย Q4 ปรับลงหมดเลยค่ะเป็น low season ด้วยนะคะก็สถานการณ์ยังไม่ได้ฟื้นตัวดีมากนักจะมียุโรปเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะพอฟื้นหน่อยนะคะแล้วก็เจอบาทแข็งนะอันนี้ทุกคนก็จะเห็นเหมือนกันสัดส่วนรายได้ 70% คือส่งออกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะจบในไตรมาส 4 ที่กำไรจะไม่ค่อยสวยจะปรับลดลงทั้ง QQ Year Year แต่เรามองเป็น bottom ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่มกราแล้วเนอะเพราะฉะนั้นในไตรมาส 4 เนี่ยจบไปหมดแล้วค่ะแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นหน้าตา result ที่แท้จริงว่าจะออกมาเป็นไปตามที่เราคาดหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวรอดูงบกันค่ะแล้วถ้าจบออกมาแบบนี้เนี่ยทั้งปี 2025 ก็จะเป็นกำไรที่ไม่ดีนะคะติดลบประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ต้นปีราคาหุ้นก็ปรับลงมาแล้ว 55% นะจากปีที่แล้วนะคะของในปี 2025 มาปี 2026 นะคะก่อนหน้านี้เราก็ มองไว้อยู่แล้วค่ะว่ามันน่าจะ bottom แล้วสำหรับในปี 2025 2026 คาดว่าน่าจะฟื้นเพียงแต่ว่าพอเป็นรายได้ส่งออกเยอะๆอะค่ะเราอาจจะไม่ได้เห็นแนวโน้มคือของเขาไม่ได้ขายในคือขายในเซเว่นนะแต่สัดส่วนรายได้ใหญ่ๆเนี่ยอยู่ในต่างประเทศเพราะนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวเลขหรือได้เห็นอะไรที่จับต้องได้ก่อนนะคะอาจจะต้องรอฟังจากทางบริษัทมีการอัปเดตอะไรออกมาเพราะนั้นพอภาพที่มันยังดูไม่ได้ชัดเจนเนี่ยเราก็ยังไม่กล้าแนะนำนะคะแต่ก็แนะนำโฮมาสำหรับในช่วงที่ผ่านมา พอมาในปี 2026 เนี่ยเป้าหมายที่ทางผู้บริหารตั้งไว้ก็คือรายได้จะกลับมาโต 15% นะคะ 15% จะต้องเป็นต่างประเทศค่ะที่จะเติบโตได้เยอะแล้วก็อัปเดตในไตรมาส 1 มาเนี่ยแต่ว่าทรงดูดีขึ้นนะอาจจะด้วย seasonal ด้วยนะคะอันแรกเลยคือรอมฎอนค่ะตัวรอมฎอนเนี่ยก็จะหนุนรายได้ของคนที่เป็นประเทศที่เป็นมุสลิมนะคะจะมีอินโดนีเซียกับตะวันออกกลางซึ่งก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้ทั้งหมดอินโดนีเซียวันนี้ยังใช้ distributor เจ้าเดิมนะคะที่มีปัญหามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะถ้าจำกันได้ก็คือทางคุณพ่อเสียชีวิตไปคุณลูกขึ้นมาแล้วอาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่มันสนิทกันมากนักนะคะก็มีปัญหากันมาแต่ก็พอมันในช่วง seasonal อะค่ะก็กลับขึ้นมาค่ะรายได้ในไตรมาส 1ของอินโดแต่คิดว่าฟื้นนะตะวันออกกลางก็คิดว่าฟื้นเหมือนกัน แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยค่ะ มีเกาหลีใต้ก็เริ่มนิ่งมากขึ้น ตอนนี้อากาศเย็นนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วง low season หน่อย แต่เริ่มนิ่งได้แล้ว ยุโรปเนี่ยฟื้นมา 2-3 ไตรมาส ปีที่แล้วมีเรื่องของ destocking นะคะ ก็คือ stock over ไปค่ะ แล้วก็มีการระบายสต็อก เพราะนั้นตอนนี้ก็สถานการณ์เรียกว่าคลี่คลายจบแล้วค่ะ แล้วก็รายได้ก็เริ่มกลับมานิ่งมากขึ้น อเมริกามีเรื่องของ tariff นะคะ ก็มีการปรับขึ้นราคาเรียบร้อยนะคะ ออเดอร์ก็เริ่มกลับมา คิดว่าในไตรมาส 1เนี่ยน่าจะฟื้นได้ทุกประเทศเลยค่ะ เมื่อกี้บอกว่า Q4 ลงหมดนะแต่ Q1 เนี่ยคิดว่ากลับมาฟื้นหมดค่ะ ของในประเทศไทยอาจจะเบาๆหน่อย เพราะปีที่แล้วก็เติบโตมาฐานค่อนข้างสูง แต่เอาเป็นว่าให้ต่างประเทศฟื้นเนี่ยแต่ว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็เป้าที่ตั้งไว้ 15% มีความเป็นไปได้ที่ในไตรมาส 1 อาจจะทำได้ตามเป้านะคะ รายได้อาจจะกลับมาโต 15% หรือว่ามากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของรายได้เนี่ย เริ่มดูสัญญาณการฟื้นที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอัตตะไว้แล้วหนึ่ง ส่วนในแง่ของปัจจัยลบเนะมันยังมีนะคะ ก็คือเรื่องของค่าเงินบาทก่อนเลยที่ค่าเงินบาทแข็งนะอันนี้ก็กระทบ SAPPE นะคะ อันที่2คือจะเริ่มรับรู้ค่าเสื่อมของอาคารใหม่กับตัวคลังสินค้าจะเริ่มตั้งแต่ในไตรมาส 1เลยค่ะ ก็จะเข้ามาไตรมาสละประมาณสัก 7 ล้าน5กระทบ margin ก็มาสัก 0.4% นะคะ อันนี้เป็น 2 ปัจจัยลบนะคะที่เราเห็นแล้วว่ากำลังจะเข้ามา ส่วนปัจจัยบวกที่จะเข้ามา offset ก่อนหน้านี้แต่ก็จะมองเฉพาะในเรื่องของ economy of scale จากอัตราการใช้กำลังการผลิตที่สูงขึ้นนะคะ พอรายได้มาเดี๋ยวก็ตัว U rate ที่สูงขึ้นก็จะเข้ามาช่วย support แต่ก็ล่าสุดที่ได้อัปเดตมาก็คือว่าได้เรื่องของ raw mat pack mat ด้วยค่ะ วัตถุดิบกับบรรจุภัณฑ์นะคะที่ปรับตัวลดลง วัตถุดิบอะไรที่ลงจะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนี่ย SAPPE เขาจะใช้โควต้าคอควายคือเป็นโควต้าของการส่งออกนะ ถ้ากดดูราคาน้ำตาลโลกเนี่ยปรับตัวลงมาตลอดนะคะ เพราะนั้นตอนนี้เขาเริ่มล็อกไปแล้วค่ะของปี 2026 ล็อกไป 80% ที่ราคาต่ำกว่าปี 2025 Double Digit ค่ะ แต่ว่าอาจจะมากกว่า 10% นะคะ ก็สอดคล้องกับราคาน้ำตาลตลาดโลก ส่วนอันที่ 2 ก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์ค่ะ ตัว PET resin นะคะ เขาทำเป็นขวดพลาสติกเนาะ เพราะนั้นจะใช้ตัว PET resin นะคะ เป็นวัตถุดิบหลัก ราคาก็ปรับลงค่ะ ที่ผ่านมาอาจจะปรับลงตามราคาน้ำมันดิบด้วยนะคะ แต่ตัวนี้เขาอาจจะไม่ได้ล็อกยาวมากค่ะ แต่อย่างน้อยต้องมีสักไตรมาสถึง 2 ไตรมาสอ่ะ ก็ได้ราคาที่ถูกลง เพราะนั้นก็จะได้ raw mat pack mat เนี่ยค่ะเข้ามาช่วยกับ U rate ก็คิดว่าน่าจะพอ offset กับปัจจัยลบทั้งเรื่องบาทแข็งทั้งเรื่องของตัวค่าเสื่อมราคาที่จะเข้ามาน่าจะพอได้นะคะ SAPPE เนี่ยจริงๆของเขาอะค่อนข้างจะง่ายก็คือขอให้รายได้มา ถ้ารายได้เติบโตกลับมาฟื้นกลับมาได้เนี่ยเดี๋ยวบรรทัดอื่นๆเนี่ยจะดีเองนะคะ เพราะนั้นก็เรามีการปรับประมาณการตัวเลขให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะทั้งค่าเงินบาทนะคะได้ปรับลงมานะเพราะว่าส่งออกนี่ก็ไล่ปรับลงค่ะจาก 33 ตัวอัตราแลกเปลี่ยนนะคะมาเป็น 32 บาท แล้วก็ใส่ค่าเสื่อมโรงงานใหม่ให้เขานะคะ เพราะนั้นโดยรวมเนี่ยปรับกำไรลงค่ะประมาณ 8% ของปี 2026 นะคะ แต่ปรับลงเนี่ยยังเป็นตัวเลขที่ดีค่ะ 900 กว่าล้าน จะกลับมาโตนะคะประมาณสัก 18% จากปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปรับคำแนะนำคือราคาเป้าหมายปรับลงมาด้วยเนาะปรับมาเป็น 38 บาทค่ะแต่จะบอกว่าคำแนะนำเนี่ยแต่ปรับขึ้นก่อนหน้านี้คือโฮมาขอรอดูให้เห็นภาพชัดๆหน่อยตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อนะคะ ได้ earning momentum ค่ะแต่ว่ากำไรในไตรมาส 1ตอนนี้มองโต Q on Q แน่ๆแล้วอาจจะกลับมาอยู่ในเลนจ์ประมาณสัก 200 ถึง 220 และเดี๋ยวรอดูค่ะว่าจบไตรมาสเนี่ยจะชนะปีที่แล้วไหมนะคะถ้าเกิดชนะได้เนี่ยแต่ว่าก็น่าจะเซอร์ไพรส์ตลาดเหมือนกันอันนี้ก็ลุ้นในแง่ของ year on year นะคะ แล้วก็ตัวในแง่ของ valuation ราคาหุ้นเนอะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าปรับลงมา 55% ปีที่แล้วนะคะวันนี้ก็เทรดอยู่ประมาณสัก PE 10 เท่าค่ะก็ถือว่า อยู่ในโซนล่างๆแล้วก็ต่ำสุดในกลุ่มเครื่องดื่มนะคะตัว dividend yield ก็เขาจ่ายปีละครั้งค่ะตอนนี้ก็มอง yield ประมาณสัก 5% บนกำไรที่ไม่ได้สวยนักสำหรับปี 2025 นะคะ yield ก็น่าจะตกสัก 5% 2026 ก็มอง yield อยู่สัก 6% ค่ะเพราะนั้นโดยรวมเนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของ earning momentum นะคะเราก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นซื้อค่ะแล้วก็มองข้าม Q4 นะรอไปคาดหวังการฟื้นตัวในไตรมาส 1 เป็นต้นไปค่ะประมาณนี้ค่ะ